สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูกำแพงจะมาให้ความรู้กับนักเรียน หน่วยของหน่วยการเรียนเรื่องหนูน้อยน่ารักในสัปดาห์นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับมารยาทในการฟังและการพูด เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้เรามาร้องเพลงกันก่อนและทำท่าทางประกอบไปด้วยนะครับ สำหรับเพลงวันนี้นะครับก็คือเพลงสวัสดีขอโทษและขอบคุณ เนื้อหามีดังนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นที่นักเรียนจะร้องนะครับให้นักเรียนพูดตามคุณครูก่อนคุณครูจะพาอ่านทีละท่อนนะครับ เอาพร้อมนะครับ เมื่อเจอกัน กล่าวทักกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อผิดพลั้ง ขออภัย ขอโทษที ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ เมื่อจากไป ยกมือไหว้ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เมื่อใครมี จิตไมตรี ขอขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ นักเรียนพร้อมหรือยังครับเดี๋ยวต่อไปอ่านเป็นท่อนยาวนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านแล้วก็อ่านพร้อมกับครูเลยนะครับท่องไปกับครู เดี๋ยวค่อยใส่เนื้อหาทีหลังนะครับทำนองทีหลังนะครับ เมื่อเจอกันกล่าวทักกันสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีครับ เมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษที ขอโทษค่ะขอโทษครับ เมื่อจากไปยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับ เมื่อใครมีจิตไมตรี ขอขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะใส่ทำนองแล้วก็ทำท่าทางประกอบตามคุณครูนะครับ
เมื่อเจอกัน กล่าวทักกันสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับเมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษที ขอโทษค่ะ ขอโทษครับเมื่อจากไป ยกมือไหว้ สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับเมื่อใครมี จิตไมตรีขอขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มารยาทในการฟังมีอยู่สามหัวข้อนะครับเด็กๆข้อที่หนึ่งตั้งใจฟัง ข้อที่สองไม่พูดคุยระหว่างที่คุณครูสอนข้อที่สามไม่พูดสอดแทรกขณะที่ผู้อื่นพูด อย่างเช่นนะครับ ครูกำลังสอนอยู่นักเรียนไม่ควรที่จะหยอกล้อหรือพูดคุยกัน อย่างเช่นการฟังนิทานก็เหมือนกันถ้าเรา พูด คุยกันคนที่ตั้งใจฟังเขาก็ไม่รู้เรื่อง ดังนั้น เมื่อ คุณครูกำลังเล่านิทานไม่ควรที่จะเล่นหรือหยอกล้อพูดคุยกันนะครับหรือเสียงดังนะครับ ต่อ ไปก็เป็นมารยาทในการพูด มีอยู่สามข้อเหมือนกันหนึ่งพูดจาไพเราะ สองกล่าวขอโทษเมื่อทำผิด สามไม่พูดหยาบคาย คำว่าพูดจาไพเราะก็คือ อย่างเช่นผู้ชายก็ใช้คำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสำหรับผู้หญิงนะครับกล่าวคำขอโทษเมื่อเราทำผิดเราทำอะไรก็แล้วแต่ให้กับ ที่ทำผิดโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะครับ เราต้องใช้คำว่า ขอโทษขอโทษครับขอโทษค่ะ และก็ไม่พูดคำหยาบคายนะพูดคำสุภาพเรียบร้อย อย่างนี้คือมารยาทของคนไทยเรานะครับ สำหรับคำว่าสวัสดีนั้นเมื่อเราพบกันนะครับเราก็จะทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดีครับการสวัสดีก็มีหลายรูปแบบนะครับแต่สำหรับประเทศไทยเรานั้นเราจะใช้ การไหว้นะครับแล้วก็ใช้คำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เมื่อเรายกมือไหว้สวัสดีกันนะครับ คนที่ เราสวัสดีด้วยนั้นเขาก็จะยกมือไหว้ต่อนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการแสดงไมตรีต่อกัน นะการ สวัสดีนั้น เราสวัสดีใครตอนเช้าเราผู้ปกครองมาส่งเราเราก็สวัสดีผู้ปกครองนะหรือว่า ผู้ปกครองที่ เป็นพี่เป็นปู่ย่าตายายก็แล้วแต่ที่มาส่งเรานะครับเราก็สวัสดีนะครับ อย่าลืมคำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เรา ลืมไม่ได้นะบางครั้ง เราทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อนโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่อย่างเช่นเราเดินไป หรือวิ่งเล่นอยู่ไปชนคนอื่นเขาโดยที่เขาไม่ได้ ทำอะไรกับเรานะครับสิ่งของอาจตกหล่น นะเราก็ต้องยกมือไหว้และก็ขอโทษเขาใช้คำพูดให้ถูกต้องก็คือขอโทษครับขอโทษค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าขอโทษแล้วเราเดินหนีนะครับเราต้อง ช่วยเขาด้วยเก็บสิ่งของให้เขาด้วยนะครับไม่งั้น มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เมื่อผู้ใหญ่นะครับ หรือคนที่มีพระคุณให้ของขวัญกับเราหรือสิ่งของกับเราเราควรที่จะ ใช้คำพูดว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับอย่าลืมนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่ให้ของกับเรานะครับ เราต้องขอบคุณเขานะครับคนที่มีพระคุณกับเรา เราจะสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งก็ตอนต่อเมื่อเราจากกันนะครับและก็พบกันเราพบกันตอนเช้ามาโรงเรียนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเจอคุณครูที่หน้าประตูนะครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อนแล้วเราจะจากกันอีกทีหนึ่งตอนที่เราเลิกเรียนนะครับ เราก็ใช้คำว่า สวัสดีค่ะสวัสดีครับ บอกคุณครูลาคุณครูกลับบ้านพอไปกลับบ้านไปถึงบ้านเจอใคร เจอคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ สวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับอย่าลืมนะครับ นักเรียนสังเกตไหมครับ ในการพูดแต่ละครั้งนะ คนไทยของเราจะใช้คำพูดคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณขอโทษ คำว่าครับหรือค่ะ ที่เราใช้กันนะจะเป็นหางเสียงของคนที่พูดและดูน่ารักขึ้นนะครับสำหรับเด็กชายนั้นจะใช้คำว่าครับ ส่วนเด็กหญิงจะใช้คำว่าค่ะ นักเรียนลองพูดตามครูนะครับผู้ชายสวัสดีครับ ผู้หญิงสวัสดีค่ะ พูดพร้อมๆกันให้ครูฟังหน่อย หนึ่งสองสาม โอเค การทักทายสวัสดีขอบคุณและขอโทษ เด็กๆทุกคน ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นทดสอนนะครับเพราะว่าเราทำเองได้เพราะว่า สิ่งนี้ติดตัวเรามาตั้งแต่ทีแรกแล้วเราเจอเราก็ทำได้พูดได้นะครับเมื่อ เจอกันก็ใช้คำว่าสวัสดี นะ เมื่อมีคนให้ของเราก็ขอบคุณ ถ้าทำผิดเราก็ขอโทษนะครับ นักเรียนพูดได้ไหมครับ ถ้าพูดได้ก็พูดพร้อมกันให้ฟังหน่อยหนึ่งสองสาม สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ขอโทษครับขอโทษค่ะ